อันนี้สาหร่ายวากาเมะแบบแห้งนะคะ ซื้อ มาจากซูเปอร์มาร์เก็ต ถุงนี้ราคา เจ็ดสิบห้า บาท ดูเหมือนแพงนะคะ แต่ว่าใช้ได้เยอะมากๆ แล้วก็ เขาเขียนเอาไว้ว่าสามารถบริโภคได้ถึง ห้าสิบ คน มุมเราเราว่ามันคุ้มมากๆเลย เราใช้นิดเดียวเอง ถ้าทำแค่พอกินคนเดียวเนาะ เรา หยิบประมาณเนี้ย สามหยุมนะ ขยุ่มขยุ่ม แค่นี้พอ อีกนิดนึง แล้วก็ แช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ให้ มันพองตัว เดี๋ยวมาดูตอนที่หลังแช่น้ำเสร็จ ส่วนอันนี้เป็นไข่ไก่ สองใบนะคะ จริงๆเราใช้ จะใช้เป็นไข่ไก่ก็ได้หรือว่าจะเป็นเต้าหู้ แต่ต้องเป็นเต้าหู้ชนิดอ่อนนะคะ ใส่ อันนี้เราแต่ชอบเลย ก็ จากนั้นเราก็ คน เตรียมทิ้งไว้ แล้วก็อันนี้มี ใบต้นหอมหั่นเอาไว้โรย แล้วก็ ซุปมิโซะจะขาดมิโซะไม่ได้ อันนี้เป็นมิโซะที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เหมือนกันนะคะ ขนาด หกร้อย กรัม อันนี้ราคา สี่สิบห้า บาท เยอะมากๆ เราใช้จริงๆแค่ประมาณ หนึ่งช้อนแกงเท่านั้นเองนะคะ ก็ ใช้ได้อีกหลายครั้งเลย ก็ถือว่าถ้าทำกินเอง แล้วก็ตามรสชาติเราเองเนาะ ก็ถือว่าถูกมากๆ รวมกับไอ้ จานนี้น่าจะไม่ถึงร้อยบาทด้วยซ้ำเนาะ ก็ถ้าใคร อยากลองทำกินเองก็ง่ายๆ จริงๆถ้าซุปมิโซะจริงๆมันต้องมีบะ ผงปลาด้วยเนาะ แต่เราไม่ได้ซื้อมา ก็กินเองหยวนๆ ไม่ต้องใส่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เราแช่เอาไว้ประมาณ สิบ นาทีไหมคะ พอง เยอะเลย ถ้ากินกันหลายคนก็อาจจะใส่เยอะกว่านี้หน่อย อันนี้เรากินคนเดียวเนาะ มื้อเดียวกินคนเดียวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดก่อนเนาะ สักสองน้ำ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ซุปมิโซะเครื่องปรุงมีเท่านี้จริงๆเลยค่ะ ก็มี ขาดไม่ได้ก็คือมิโซะเนาะ คืออ่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นบดละเอียด แล้วก็สาหร่ายวากาเมะ ไข่ สองฟอง ตีไว้แล้ว หรือว่าอันนี้จะเปลี่ยนเป็นเต้าหู้ชนิดอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ ต้นหอมอันนี้ไว้โรย อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ พอประมาณ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ตัวมิโซะลงไป คนให้มิโซะละลายก็ไม่ต้องใส่อะไรอีกเลย เพราะว่าตัวมิโซะเขามีรสชาติอยู่แล้ว มิโซะละลายแล้วก็ใส่สาหร่ายลงไป สาหร่ายต้องต้มสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะไม่สุกแล้วก็ แข็ง รอให้ เดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอเดือดอีกรอบหนึ่งเราก็ ใส่ไข่ หลังจากที่ สาหร่ายเราสุกแล้ว เสร็จแล้ว หน้าตาไม่เหมือนมิโซะ ซุปมิโซะเลยเหมือนไข่ ไข่ตุ๋น ไข่ อะไรนะ ไข่น้ำมากกว่า <laughs> แล้วก็โรยด้วย ต้นหอม เป็นอันเสร็จพิธี กินได้แล้วจ้า